สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ โจ๊กข้าวหอมสาขาหนองจอกนะครับ กลับมาเปิดร้านที่บ้านนะครับ ที่หนองจอก ก็คือทำที่บ้านนะครับ วันแรก วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 5 เดือนกันยา นะครับ ที่กลับมาเปิดสาขาที่หนองจอกนะครับ คือผม ทำอยู่ที่บ้านนะครับทำอยู่ในบ้านเลย นะครับทำอยู่ในบ้านเลย เมื่อเช้านี่ตื่น ตี 4:30นะครับ ตี 4:30ก็ เตรียมโจ๊กขาย นะครับขายให้ใครขายให้ คนในหมู่บ้านนะครับ ก็คนที่ผ่านไปผ่านมานะครับ เมื่อเช้านี่ข้าวเนี่ยใช้ข้าว1 กิโล แล้วก็หมูก็ประมาณน่าจะประมาณโลครึ่งนะครับ หมูประมาณโลครึ่ง นะครับ หมูประมาณโลครึ่งก็ปรากฏว่านะครับวันนี้เรามาดูกันว่า เราจะได้เท่าไหร่ ข้าวเนี่ยข้าว1 กิโลเนี่ยจะเหลืออยู่ประมาณ2ถ้วยนะครับ ข้าว1 กิโลจะเหลืออยู่2ถ้วย ประมาณ2ถ้วย ที่อยู่ในหม้อนะครับเราจะใช้แค่ หมูกับไข่นะครับ กับข้าวเราใช้แค่ 2-3 อย่าง หลักๆเลยก็มีข้าวกับหมู2อย่าง นะครับอาจจะมีไข่ลวกไข่เค็มไข่เยี่ยวม้าด้วย นะครับก็มีประมาณนี้ก็คือทำแค่ในหมู่บ้านนะครับไม่ได้ออกไปเปิดร้านข้างนอก นะครับ เริ่มทำในหมู่บ้านก่อนนะครับ วันนี้วันแรกเรามาดูผลลัพธ์กันว่าเราขายในหมู่บ้านเนี่ยได้เท่าไหร่ วันแรกนะครับวันแรก แต่ป้ายเนี่ย นู่นป้ายอยู่ข้างหน้านะครับ เพื่อนจะเห็นไหม โอ้ป้ายโจ๊ก เสาจะบังอยู่นะครับ ป้ายโจ๊กเสาจะบังอยู่ นะ โอเคนะครับงั้นเรามาดู กล่องนี้กันว่า เมื่อเช้าเนี่ยขายประมาณ3ชั่วโมงนะครับ3ชั่วโมง นะครับมาดูว่า เราจะได้เท่าไหร่ คลิปนี้ทำลงไว้เพื่อเตือนตัวเองนะครับว่าวันที่เริ่มต้นเนี่ย วันที่เริ่มต้นวันแรกๆเนี่ยได้เท่าไหร่ นะครับอ่ะเรามาลุ้นไปพร้อมกัน นะครับ มาลุ้นไปพร้อมกัน ทันแทน โอ้ อยู่บ้านเฉยๆนะเนี่ย โอเคนะครับเรามานับพร้อมกันอันนี้เป็นตังทอนจริงๆนะครับนี่ เป็นตังทอนจริงๆนี่ นะครับ ตังทอนอ่ะเรามานับดู นะครับ นี่ยอดขายเมื่อเช้า ขายที่บ้านนะครับเนี่ยทำโจ๊กขายที่บ้าน ครับแค่หมูกับไข่2อย่าง แต่บอกไว้ก่อนนะครับราคา 40-45 นะครับ โอเคเรามานับดู 1นะครับ 2เอาช่วยกันนับนะครับ ว่าจะได้กี่บาท 3หรือว่าจะให้ทายดี 4เฮ้ย400แล้วอะ นะ400แล้วครับ ขายวันแรกแล้วเนี่ย 5นี่500แล้วนะครับเนี่ย เฮ้ย หมดหรือยัง 6นี่ ครับ6แล้วหมดยัง 6 7 7หมดหรือยัง ลองดูดิ ฮึบ 8นี่นะครับ หมดยัง หมดยัง โอ้หมดเรียบร้อยแล้วครับแบงค์ร้อยมีทั้งหมด8ใบนะครับ แบงค์ร้อยมีทั้งหมด8ใบ รวมยอดขายวันนี้นะครับ800 บาท ขายที่บ้านนะครับผลลัพธ์กับการขายโจ๊กที่บ้าน นี่800 บาท โอ้ ถือว่าได้เยอะนะครับวันแรก กับการที่เรามาเปิดตลาดโดยที่ เขาไม่รู้เลยนะครับ บางคนก็ไม่เคยเห็นบางคนก็ไม่เคยทานเลยโจ๊กสูตรแบบนี้ นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นเพราะ คนอยากลองของแปลกก็ได้ นะครับ เราไม่เข้าข้างตัวเอง แต่ก็ถือว่าโอเคครับอยู่บ้าน เราอยู่บ้านเฉยๆนะครับก็ไม่ได้ทำอะไรก็ขายโจ๊กแค่3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงนะครับ800 บาทก็ถือว่าโอเค นะครับหนึ่งคือเราไม่ได้เช่าหน้าร้านนะครับก็ทำแค่ที่บ้าน นะครับทำแค่มีเวลาแค่ตื่นแค่ตีสี่ตีสี่ครึ่งนะครับเตรียมของ นะครับตีสี่ครึ่งเกือบตีห้านะครับก็ใช้เวลาก็6 โมง7 โมง8 โมง9 โมงก็ประมาณ 3-4 ชั่วโมง นะครับก็ได้800 บาทนะครับผลลัพธ์เช้านี้ครับ ก็ โอเคนะก็สำหรับเพื่อนๆท่านไหน ที่อยู่บ้านนะครับอยากจะลองเอา ขายดูหรือว่าลอง หาอาชีพอย่างอื่นทำขายดูก็ลองดูนะครับโดยที่ไม่ต้อง เช่าหน้าร้านนะครับในยุคนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นอาจจะลงในเรื่องของ Grab นะครับของ Robinhood ของ อะไรต่างๆนะครับ ที่ลูกค้าสามารถสั่งผ่านแอปได้ก็ลองดูครับลองลงดู อันนี้ยังไม่ได้ลงแอปนะครับเนี่ยนี่กำลังรอลงแอปอยู่ 2 เจ้าครับรอ confirm อยู่ อันดับแรกคือ Robinhood นะครับ อันดับ 2 ก็คือ LINE MAN นะครับ นี่กำลังจะลงแต่ยังไม่ลงนะครับเนี่ยยอดขายยังไม่ลง Grab นะครับเนี่ยก็จะเริ่ม ลง Grab เป็นพรุ่งนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนอยากอยู่บ้านเฉยๆแต่ไม่มีอะไรทำนะครับ อยากจะหารายได้เพิ่ม ก็ลองหาสินค้ามาขายดูนะครับ เราอยู่ บ้านเฉยๆรายได้เข้ามาในบ้านนะครับ ก็ลองหาสินค้ามาขายดูนะครับ ไม่เกี่ยวว่าจะเป็นโจ๊กก็ได้เป็นอะไรก็ได้นะครับ ลองจับสินค้ามาขายดูนะครับ ที่บ้าน ก็ถือว่าโอเคครับ เวลาว่าง สำหรับคนที่ ไม่ได้ทำงานประจำนะครับ อยู่บ้านเฉยๆไม่มีอะไรทำก็หาอะไรมาขายได้ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ แล้วพบกัน คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ